สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะไปวัดเทพธิดาวรวิหาร ตอนนี้เดินอยู่ที่ ลานพระพามหาเจษฎาบดินทร์ เราจะเดินตามทางฟุตบาทตรงนี้ไปนะคะ วัดเทพธิดารามอยู่ใกล้กับวัดราชนัดดาและวัดโลหะปราสาท เราจะเดินผ่านคลองตรงนี้ไปคลองหลอด วัดเทพธิดาถึงแล้วค่ะวัดเทพธิดา วัดเทพธิดารามวรวิหารตั้งอยู่ที่ถนนมหาชัยแขวงสำราญราษฎร์ เดิมวัดเทพธิดารามวรวิหารมีชื่อว่าวัดบ้านพญาไกรสวนหลวง เป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ทรงโปรดเกล้าให้สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2379 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระองค์เจ้าหญิงวิลาสพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ หรือกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพนั่นเอง วัดแห่งนี้ใช้เวลาสร้างประมาณ 3 ปี ก่อนจะแล้วเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2382 และพระราชทานนามว่า วัดเทพธิดารามนับตั้งแต่นั้นมา นอกจากนั้นแล้ว วัดแห่งนี้ยังเป็นที่พำนักของสุนทรภู่ กวีเอกแห่งรัตนโกสินทร์ที่เคยมาออกบวชที่นี่ประมาณ 2 พรรษา ระหว่างปีพ.ศ. 2383 ถึงพ.ศ. 2385 ทางวัดจึงได้มีการอนุรักษ์กุฏิของสุนทรภู่เอาไว้ให้เป็นบ้านกวี หรือพิพิธภัณฑ์สุนทรภู่ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เข้าไปศึกษาหาความรู้ของกวีเอก ท่านนี้